สวัสดีค่ะ ภกาวดีเหลี่ยมศรีค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า หูดหงอนไก่ และตาปลา ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กๆ แต่ว่าเจ็บเหลือทนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าหูดนั้นคืออะไรนะคะ หูดจะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งค่ะ มีลักษณะเป็นตุ่มนูนแข็งนะคะ อยู่บนผิวหนัง ซึ่งเกิดจากเชื้อ Human Papilloma Virus หรือว่าเชื้อ HPV นั่นเองค่ะ โดยพบได้ในทุกเพศทุกวัย แล้วก็มักจะพบในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ อย่างเช่นผู้ที่เป็นผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็ได้รับยากดภูมิอยู่ด้วยค่ะ หูดที่ผิวหนังนะคะ มีทั้งหมด 2 ชนิดค่ะ 1 นะคะ หูดบริเวณผิวหนังเลย จะพบได้บริเวณเช่น ฝ่ามือ ฝ่าเท้านะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อ HPV 1 2 27 แล้วก็ 57 ค่ะ ติดต่อโดยการสัมผัสทางผิวหนังนะคะ ลักษณะจะเป็นปื้นหนาแข็งอยู่ในเนื้อนะคะ สีจะค่อนข้างเหลืองค่ะ เมื่อมีการยืนเดินลงน้ำหนัก หรือว่ามีการกดก็จะมีลักษณะเจ็บด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหูดธรรมดาค่ะ ถ้าหูดธรรมดานั้นลักษณะก็จะเป็นตุ่มนูนแข็งที่มีผิวที่ขรุขระด้วยนะคะ พบบ่อยบริเวณแขนเข่าและบริเวณอื่นๆค่ะ 2 นะคะ หูดบริเวณเยื่อบุผิวหนังค่ะ ก็อย่างเช่น หูดที่อวัยวะเพศหรือว่าหูดหงอนไก่นั่นเองค่ะ โดยเกิดจากเชื้อ HPV ชนิด 6 แล้วก็ 11 นะคะ ส่วนเชื้อ HPV ชนิด 16 18 และ 31 นั้นจะมีความสัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูกเป็นต้นค่ะ การติดต่อของหูดตัวนี้หูดหงอนไก่นะคะ จะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ลักษณะนั้นก็จะมีตุ่มนูนสูงคล้ายหงอนไก่นะคะ พื้นผิวอาจจะมีการเรียบหรือว่าขรุขระก็ได้นะคะ อาจจะมีคันหรือว่ามีจุดเลือดออกด้วยค่ะ เรามาดูวิธีการป้องกันการเกิดหูดกันก่อนนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 วิธีค่ะ 1 นะคะ หากเป็นหูดแล้วเราควรรีบพบแพทย์ค่ะ เพื่อว่าจะทำการรักษาและป้องกันการแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นของร่างกาย และป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ค่ะ 2 นะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่นะคะ มีการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงค่ะ 3 นะคะ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่เป็นโรคหูดหงอนไก่ค่ะ 4 นะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ HPV ค่ะ ซึ่งสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ในบางชนิดค่ะ ปัจจุบันนี้ได้รับการรับรองให้ใช้ได้ทั้งในเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะคะ ตาปลานะคะ ตาปลานั้นนะคะ ความหมายก็คือจะเป็นบริเวณผิวหนังที่มีความหนาขึ้นนะคะ แล้วก็เนื่องมาจากว่าเกิดจากแรงกดหรือแรงเสียดสีนานๆนะคะ มักเกิดตรงบริเวณที่รับน้ำหนักค่ะ และบริเวณที่มีการเสียดสีกับรองเท้าที่คับแน่นจนเกินไปนะคะ บริเวณที่พบบ่อยอย่างเช่น บริเวณฝ่าเท้าแล้วก็ใต้นิ้วเท้านะคะ ตาปลานั้นนะคะไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคค่ะ จึงไม่มีการติดต่อกัน และไม่มีภาวะแทรกซ้อน ยกเว้นในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ที่จะถ้าเป็นตาปลาแล้วไม่ได้รับการรักษานะคะ อาจจะทำให้มีการอักเสบที่รุนแรงได้ค่ะ สาเหตุของตาปลาที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือการใส่รองเท้าที่คับแน่นจนเกินไป ไม่เหมาะกับเท้า หรือการเดินผิดท่า หรือการลงน้ำหนักที่ไม่เหมาะสมนะคะทำให้มีแรงกดตรงใต้ฝ่าเท้าค่ะ จนเกิดการสร้างเป็นพังผืดแข็งๆนะคะ ขึ้นมารองรับจุดนั้น แทนเนื้อธรรมดานะคะ การยืนนานๆ เดินนานๆ หรือคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะ จะทำให้ยิ่งเจ็บมากขึ้นค่ะ การป้องกันการเกิดตาปลานะคะ โดยบริเวณผิวหนังทั่วๆไปนะคะ เรามีวิธีการป้องกันดังนี้ค่ะ 1 นะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดการเสียดสีที่ผิวหนังเป็นประจำค่ะ 2 สวมถุงมือถุงเท้า หรือแผ่นรองในรองเท้าเพื่อลดการเสียดสีค่ะ เรามาดูในส่วนของวิธีการรักษาโรคหูดและตาปลากันนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 วิธีค่ะ ที่สามารถใช้วิธีการรักษาร่วมกันได้ และมีวิธีเฉพาะสำหรับการรักษาตาปลาอีก 2 วิธีนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของวิธีแรกคือการทายาค่ะ การทายานั้นจะเป็นการทายาที่มีส่วนผสมของกรดซาลิไซลิก กรดแลคติก และกรดไตรคลออะซิติกนะคะ เราจะเห็นได้ว่ากรดที่ใช้ค่ะจะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ และมีการใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันมาทำลายหูดโดยตรงค่ะ อย่างเช่นตัวยาที่มีชื่อว่า Imiquimod นะคะ หรือว่า Acholic Acid Topical Immunotherapy นะคะสำหรับหูดหรือว่าตาปลาที่เป็นแผลเล็กๆ เราสามารถใช้ยาตัวนี้นะคะ แต้มลงไป วันละ 2-3 ครั้งประมาณ 4-6 สัปดาห์ได้ค่ะ แล้วก็เราจะต้องมีการทาวัสลีนนะคะ รอบๆบริเวณผิว เพื่อไม่ให้มีการสัมผัสของกรดนะคะ ไปยังผิวหนังปกติด้วยนะคะ การทายานี้จะใช้ระยะเวลานานเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนได้กว่าจะหายนะคะ วิธีที่ 2 ค่ะ คือการจี้ด้วยไนโตรเจนเหลวสำหรับวิธีนี้นะคะ ใช้กับ บริเวณหูดที่มีปริมาณขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็อาจจะมีการจี้หลายครั้งนะคะ จนกว่าที่ จะหายขาดนะคะสำหรับวิธีที่ 3 ค่ะ การจี้ด้วยไฟฟ้าหรือว่าเลเซอร์นั่นเองนะคะ และวิธีที่ 4 ค่ะ ก็คือการผ่าตัด เราจะเห็นได้ว่าการผ่าตัด การจี้ด้วยไฟฟ้า แล้วก็การทำเลเซอร์นั้นนะคะ ถึงแม้จะใช้ระยะเวลาที่รวดเร็วกว่าการทายาค่ะ แต่อาจจะทำให้เกิดแผลเป็นได้ เพราะฉะนั้นต้องคอยทำแผลนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลานานค่ะ เป็นเดือนได้นะคะ นอกจากนี้ค่ารักษาจะแพงกว่าการรักษาด้วยการทายาด้วยค่ะ วิธีที่ 5 นะคะ ก็คือการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ วิธีนี้จะใช้ในการทำหรือว่ามีการฉีดสารบางอย่างลงไปนะคะ บริเวณหูด เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มาทำลายหูดนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้มักจะใช้ในผู้ป่วยที่มีหูดจำนวนมาก หรือว่าในรายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีอื่นค่ะ สำหรับวิธีที่เป็นอันตรายและไม่แนะนำให้ใช้อย่างยิ่งเลยก็คือการใช้ธูปจี้นะคะ หรือว่าใช้มีดหรือว่าของมีคมนะคะเฉือนลงไปบริเวณหูดหรือว่าตาปลานั่นเองค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดแผลเป็นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดแผลติดเชื้อได้ค่ะ วิธีการรักษาตาปลาโดยเฉพาะนะคะ เรามีวิธีแนะนำให้กับเพื่อนๆทั้งหมด 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือการใส่รองเท้าที่มีขนาดพอดีไม่คับ หรือว่าแน่นจนเกินไปนะคะ ข้อ 2 คือการใช้พลาสเตอร์ที่มีกรดซาลิไซลิก 40% นะคะ ปิดส่วนที่เป็นตาปลาทิ้งไว้ 2-3 วันค่ะ จากนั้นแกะพลาสเตอร์ออกแล้วแช่เท้าน้ำอุ่นประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ถ้าหากตาปลายังหลุดลอกออกไม่หมดนะคะ เราก็จะทำซ้ำจนกว่าตาปลาจะหลุดลอกออกหมดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หูดและตาปลาค่ะ สามารถหายเองได้ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานค่ะ เป็นเดือนหรือว่าเป็นปีนะคะ จึงควรรักษาความสะอาดค่ะ เพื่อไม่ให้เชื้อนั้นแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ จะพบว่าหูดนั้นจะสามารถติดเชื้อแล้วก็ลุกลามได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็หายยากค่ะ จึงควรรีบทำการรักษาแต่เนิ่นๆนะคะ ถึงแม้ว่าหูดนั้นนะคะ จะสามารถรักษาให้หายได้ แต่ก็อาจจะกลับมาติดเชื้อใหม่ได้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ